แบกเหล็กอย่างนี้เลย อ่า วันนี้เราต้องมาแบกเหล็กขึ้นเขานะครับ ขึ้นขึ้นเอาไว้ไปตั้งบนนู้น ตอนนี้ก็เราก็พาเหล็กขึ้นข้างบนแล้ว Dah naik besi tah ni dah eh. อ่า ต่อไปก็ ถอดไอ้กรอบเนี่ย แล้วก็กลบดินที่เหลือ แล้วก็วันนี้ ปรับขุดดิน ปรับตัวนี้อีกนิดนึง โอเคครับผม ไปกันต่อ โอเคครับทุกคนสำหรับเที่ยงนี้ อ่าทำแค่นี้ก่อน ไว้ทำกันใหม่รอบหน้า